กระดูกแขนน้องเซียวเซียวฟิวชั่นชิ้นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากที่สุดกับกิจกรรมล่าสุดในวันนี้คุยบะจ่างเดี๋ยวงานนี้เราต้องไป test กันดูหลังจากที่ก่อนหน้านี้ใน stream test ไปแล้วเกี่ยวกับการมีกับไม่มีและวันนี้จะเป็นระดับฟิวชั่น damage จะพุ่งเพิ่มเท่านั้นยกแค่ไหนคุณภาพขนาดไหนเดี๋ยวไปดู detail รายละเอียดกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามอันนี้จันยืม ไอ ดี ของคุณพัฒมานะครับเอ็กเซียนะก็ขอบคุณคุณพัฒนะครับไม่มายืมเกี่ยวกับฐานะของแขนฟิวชั่นน้องเซียวเซียวในการมาลอง test ในวันนี้นะครับซึ่งเรามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกแขนชิ้นนี้กันอย่างมากมายเพราะด้วยราคานะครับเป็นกระดูก เอส เอส อาร์ บวกที่ราคาแพงระดับ เอส พี นะครับแต่คุณภาพเหนือ เอส พี เข้าไปอีกนะครับชิ้นนี้เนี่ยดั้งเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบจากตู้นะครับแล้วก็ในส่วนของฟิวชั่นเนี่ย ก็อยู่ที่สามร้อยสามสิบนะครับในการที่จะการันตีแต่เรียกว่าต้องเรียกว่าอ่าสามร้อยสามสิบเอ็ดสิถ้าหากว่าโดนการันตีแบบเต็ม max จริงๆนะครับ โดยความสามารถนี้นะครับก็จะเป็นความสามารถ mechanic ในการเล่น unit ติดสถานะควบคุมนะครับเซียเซียวจะโจมตีใส่ปกติเป้าหมายหนึ่งครั้งกระตุ้นหนึ่งครั้งในการต่อสู้สี่ดาวนะครับเมื่อฝ่ายเราลงต่อสู้นะครับสายโจมตีหนักนะครับสายปีกหรือว่าอาวุธลับเนี่ยสองตัวหรือมากกว่านะครับอัปเกรด damage ท้ายสุดอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเหมาะเอาไปลงเล่นในช่วงกิจกรรมที่เราต้องลงค้อนกับปีกร่วมด้วยนะครับหรือว่ามีอาวุธลับมาเล่นด้วยซึ่งปกติแล้วเนี่ยทีมปกติในการตีกระดูกเราไม่ได้เล่นค้อนกับปีกผสมลงคู่กันนะครับเล่นตัวเดียวส่วนใหญ่สับมากกว่านะครับ แล้วก็นะฮะดาวนะครับในตราหงเนี่ยให้กับสายลักของสายป้องกันหรือว่า support ที่เป็น เอส พี ต่ำกว่าตัวเองสำเร็จเนี่ยจะซ้อนทับนะครับอันนี้ก็เป็นด้าน พี วี พี แหละทำให้โดนลด speed เยอะขึ้นทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบจะโงหัวไม่ขึ้นมาเล่นสู้กับเรานะครับก็ถือว่าเป็นความสามารถที่เอาไว้ลด speed ได้เป็นอย่างดีปกติแล้วเนี่ยก็น่ารำคาญนะไอ้ที่ลด speed ใน พี พี เนี่ย ส่วนที่เป็น signature มากๆและเป็นคำถามที่พูดถึงกันอย่างสุดๆเลยก็คือทางด้านของ หกดาวแดงนะครับระหว่างที่เปิดค่ายเก้าหงระบำเนี่ย ทุกครั้งที่ unit ศัตรูถูกโจมตีหนึ่งครั้งใน turn ใดก็ตามนะครับจะได้รับตาค่ายที่บันทึกปริมาณ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการอัปเดตได้หนึ่งครั้งต่อการโจมตีหนึ่ง turn นะครับโดยตาค่ายนี้สามารถซ้อนทับได้เก้าชั้นเมื่อถึงซ้อนทับเก้าชั้นจะระเบิดออกทันทีนะครับทำให้ศัตรูได้รับความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตาบันทึกบันทึกเอาไว้ของตาค่ายนะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับหลายคนก็จะบอกว่าชิ้นนี้เนี่ยมัน คือระเบิดมินิของแหวนต้นไม้แล้วก็แหวนมังกรปีศาจต้นไม้เลย แต่ถ้าเอาความสามารถจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นครับมันจะบันทึกแค่เท่าตัวหนึ่งก็คือสมมติว่าเราตีร้อยหนึ่งเราจะได้อีกร้อยหนึ่งฟรีในระหว่างที่มันระเบิดนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาเทียบกันเกี่ยวกับแหวนในทางด้านของการระเบิดนะครับกับแหวนทางด้านของวายโยมังกรมารหรือว่ามังกรปีศาจต้นไม้ อันนี้เนี่ยจะแตกต่างตรงที่ status เริ่มต้นมันจะบันทึกกระตุ้น damage หนึ่งจุดหก นั่นคือมันจะบวกอีก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแตกต่างจากตัวแขนที่บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแขน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็โหดแล้วนะเพราะว่าการโจมตีหนึ่งร้อยแล้วได้อีกร้อยหนึ่งฟรีๆเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เยอะเพราะว่ามันเหมือนได้อีกเท่าตัวหนึ่งนะครับแต่แหวนต้นไม้เนี่ยมันจะได้มากกว่านั้นรวมถึงแหวนมันใช่ออฟที่เป็น status ที่ตรงเฉพาะที่เป็นแหวนล้ำค่าอีกอันนี้ยังไม่รวมกับการที่มันจะกระตุ้น damage เพิ่มเติมทำให้ตาต้นไม้เพิ่มเติมอีกนะแล้วก็ได้บวกอีกห้าสิบก็เป็น สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตราบันทึก แล้วก็ในช่วงอัปเกรดเนี่ยการใช้เกรดหนึ่งเกรดเนี่ยอัปเกรด damage การบันทึกอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าพูดกันในตำแหน่ง สองร้อยสิบ สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับแหวนต้นไม้ซึ่งมันแรงกว่าแขนน้องเซียวเซียวแต่ว่ามันการบันทึกมันจะมีความเล่นที่แตกต่างกันมันคือการระเบิดตุ้มใหญ่กับน้องเซียวเซียวที่เป็นระเบิดมินิที่คอยแจมแจม damage ให้กับเราได้ตลอดจริงๆจันก็โคตรโคตรอยากจะได้นะแต่ว่าเปิดไปหนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะครับได้กระดูกแขนธรรมดามาแล้วแต่ฟิวชั่นไม่ออกอ่ะเออต้องทำใจครับ เปิดไปแล้วหกสิบแล้วไม่ออกมันไกลมากเลยครับไกลกว่าที่เราคิดอีกเยอะมากๆเลยก็เลยตัดสินใจที่จะ ไม่ได้ไปต่อนะครับจริงๆก็ซื้อรายวันทุกวันไว้ทุกวันแหละสามวันได้กระดูกธรรมดามาพอดีนะก็เลยที่เหลือก็ต้องเป็นเรื่องของการทำใจนะครับแล้วถ้าเป็นหนึ่งล้าน เอ็ม มันได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อีกยี่สิบห้าก็กลายเป็นหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดที่มันบันทึกได้นะครับมันแรงเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะสำหรับแหวนมังกรนี้ใครไม่มีเนี่ยก็กิจกรรมฉลองครบรอบสามปีเตรียมเพชรไว้เลย หมื่นเจ็ด หมื่นแปด ประมาณนั้นคุณจะได้แหวนมังกรวายโยมา สองแสน แต่ว่าถ้าใครไม่มีแหวนต้นไม้อีก สองแสน ก็จะต้องไปหามาเพิ่มนะถ้าอยากได้เป็นสีลุงแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้พอมันอยู่กับน้องเซียวๆมันก็จะเป็นข้อดีในการที่จะมีบันทึกสองแบบในการเล่นกับน้องเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูหน่อยว่ามันเป็น เดี๋ยวมาดูทางด้านของแหวนในการใช้นะครับก็จะเป็นแหวนสายหนึ่งเนาะเหมือนเดิมทางด้านของเซียนต้าหลิว buff เป็นเลือดนะครับมีแหวนวัว สี่แสน นะครับแล้วก็แหวนห่าน เก้าแสนเก้า หลงหลงก็เป็นแหวนสายหนึ่งแต่ว่าหลงหลงถือ เอ ที เค นะครับก็จะมี เอ ที เค เยอะหน่อยแต่ว่าอย่าลืมคงสภาพ สปิริตให้ดูดีเอาไว้อันนี้สปิริตมีประมาณ หนึ่งพันสี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่กำลังสวยนะครับ น้องเสี่ยวอู่นะครับก็เป็นแหวนสายสองล้วนนะครับก็จะเป็น stack อาชูล่าแต่ละชั้นเพิ่ม damage สูงสุดสามสิบชั้นนะครับอันนี้ไม่รวมฟิวชั่นไม่รวมแขนเฉพาะนะอันนี้ดั้งเดิมนะครับก็จะได้เป็นทางด้านของ สายสองล้วนนะครับก็จะมีแหวน หนึ่ง เอ็ม เอาไว้ แล้วก็จะมีการปรับ speed ทีมบ้างอะไรบ้างครับเพราะว่าการช้าเกินไปก็ไม่ดีนะจริงๆยอมยอมปรับเปลี่ยนเป็น speed เนี่ยหลายคนก็จะบอกเอ้ยมันดูเสีย mechanic ไปหน่อยแต่อย่าลืมว่าหากว่าลำดับการเล่นมันไม่ตรงกับที่เราต้องการจริงๆนะครับอันนี้คือเราเอาเสี่ยวอูมายืนในตำแหน่งสามนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของน้องเซียวเซียวนะครับแหวนสายสองล้วนนะครับจะมีแหวนทางด้านของตัวชะมดนะครับงูเนตรมายาแล้วก็จะเป็นแหวนมังกรวาโย หรือว่ามังกรต้นไม้นั่นแหละ speed นะครับ แล้วก็ปีปีตรงนะครับ อันนี้เราใช้สับได้เลยนะ เราไม่มีตัวละครที่เป็นมังกรขาวนะครับ ที่ห้ามสับแล้ว เราใช้สับได้เลยแบบตามตัวตามใจเราได้เลยนะครับ เป็นสปิริตอัดให้หนักๆออสการ์ เอส พี นะครับ เป็นแหวนสายหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม mechanic เพิ่ม crit rate ในการเอาไป boost ให้เราได้ยิงดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ จริงๆเนี่ยมันจะมีเทคนิคในการเล่น คือน้องเซโอเนี่ย ถ้ามี crit rate เยอะมันดีมากๆนะครับ อันนี้มี crit rate สี่ร้อยเก้าสิบ ก็กำลังสวย เพราะว่ามันจะมีเรื่องของตัวความสามารถเพิ่มเติมหน่อยนะครับ อันนี้จะมีทางด้านของตัวแขนฟิวชั่นนะครับทำให้ตัวทางด้านของ buff อาชูราของเราเนี่ยเพิ่มมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ทำให้เก็บเก็บเพิ่มเก็บแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นแขนที่จำเป็นกับเซอูมากๆนะฟิวชั่นนะก็จะมีทางด้านของขานะครับ โอ้โหเรียกได้ว่ากระดูกครบถ้วนนะครับ แต่ว่าขาเนี่ยมันได้จาก crit rate เริ่มต้น crit rate เริ่มต้นอาชูรานะครับ สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เซอูจะได้รับพิโรธหนึ่งชั้นสูงสุด สิบ ชั้น crit rate เยอะก็ทำให้เก็บพิโรธได้เร็วขึ้นนั่นแหละ หลักๆก็ประมาณนี้กับตัวทีมที่เราเอามาเล่นในวันนี้นะครับ โดย buff ทางด้านของตัวแขนฟิวชั่นน้องเซียวเซียวนะครับ จะเป็น buff ที่เป็นรูปอันนี้ครับ นี่นี่ buff ที่บนอยู่บนหัวของตัวทางด้านของเยี่ยนนะครับ buff ข้างๆซาลาเปาครับ เห็นไหมจะมีด้านล่างเป็นเลขหนึ่งครับ เมื่อเราโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเลขครับสองครั้งเนี่ยสามครั้งครับ มันจะบันทึก damage ของการเล่นเอาไว้นะครับ แล้วมันก็จะคอยระเบิดเป็นแบบระเบิดเรื่อยๆ คือระเบิดทุกๆเก้าครั้งครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นหกครั้งนะครับเจ็ดครั้งครับ อ่า เห็นไหมมันทั้งหมดเก้าครั้งครับแปดครั้งเสร็จปุ๊บโจมตีเก้าครั้งตุ้มก็จะกลายเป็นระเบิดนะครับ แล้วก็ขึ้นมาใหม่นับมาใหม่ครับเก้า turn และระเบิดเก้า turn และระเบิดนะครับ จะเป็นการเล่นแบบการโจมตีต่อเนื่อง ซึ่งจะเหมาะกับกระบี่หกปีก แล้วก็ตัวทางด้านของเป็นอ่าหกปีกกระบี่แล้วก็ถังซานซิลหลัวซะมากกว่า เพราะว่าการโจมตีต่อเนื่อง กับถังห้าวในจารู้สึกว่ามันมันก็เล่นกับมันได้นะ แต่ว่าถังห้าวส่วนใหญ่มันจะไปเน้นเน้นระเบิดในช่วงท้ายนะครับ นั่นแปลว่าเราต้องกะเวลาที่ตัวแขนฟิวชั่นจะระเบิดด้วย ในระหว่างที่ถังห้าวปาค้อนไปในช่วง phase ท้ายๆแล้ว อันนี้ต้องมากะเวลาในการเล่นอีกหน่อยเลยเนี่ย ซึ่งอย่าบอกว่าของหลังๆมามันมันทำมาแล้วมันขัดกับการเล่นครับ ซึ่งถ้าให้จารเทียบจริงๆนะครับ สายค้อนช่วงหลังที่ผ่านมาแบบที่กำลังจะมาถึงอ่ะ สายค้อนส่วนใหญ่จะเป็นสายแบบเล่นเรื่อยๆ ระเบิดพลังเรื่อยๆครับ ถังซานซิลโหลนะครับ ปิงตี้เหมือนหกปีกเหมือนกระบี่ จะมีถังห้าตัวเดียวที่เก็บ stack โดยการโจมตีปกติในระยะยาว ซึ่งพอมาเล่นกับตัว mechanic ของการเล่นในปัจจุบันแล้วรู้สึกว่ามันดูขัดขัดกัน ตัวที่เราจะมา test โจมตีจะเป็นทางด้านของประกาศจับด่านวิหารนะครับ เป็นสายปีกเนาะ โดยสายปีกนี้เนี่ยเดี๋ยวจารย์จะขึ้น damage ให้ดูที่จารย์ test ในช่วง stream ไปแล้วทั้งมีกระดูกธรรมดาไม่มีกระดูกเลยนะครับ แล้วว่ารอบนี้เราจะมาเป็นกระดูกฟิวชั่น การเติบโตของมันเนี่ยจะมากน้อยอะไรแค่ไหนเดี๋ยวจารย์ตีแบบในแบบเดิมๆนะกับทีมเดิมๆตีแบบเดิมเลยนะครับ แล้วก็ฉายาเราก็จะใช้ฉายาเดิมๆในการเล่นกับในช่วง stream ไปเลย มาดูกันว่าเราจะเติบโตไปได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ เดิม ในเราตีปกติก่อนเพื่อไม่ให้กายแท้มันซ้อนทับนะหลายๆคนจะถามว่าทำไมจันใช้เสียวอู่ตีปกติไปก่อนนะครับเพราะว่าเสี่ยวอู่มันไม่ได้เป็นตัวท้ายสุดนะครับเดี๋ยวกายแท้ปีไปตรงมันจะเปิดซ้อนทับจากความสามารถของตัวเซียนเต้าหลิวนะครับวิธีการเล่นนะครับก็ตัวปีปีตรงเนี่ยมันโจมตีได้เลยโดยที่ไม่ไม่ต้อง take care เรื่องของมังกรขาวแล้วก็เป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับ ส่วนทางด้านของออสการ์นะครับใช้ skill ก่อนครั้งหนึ่งพอเราไปหลอดแหวนส้มให้เราโจมตีปกติครั้งหนึ่งครับแค่นั้นเองเนาะไม่มีอะไรมาก ส่วนหลงหลงก็ไม่ต้องมาเปิดเขตลงเขตอะไรเพราะว่าตัวเสียอูมีเขตแดงของตัวเอง รวมถึงเสียอูมีกายแท้นะครับมันจะ ใช้ความสามารถของตัวหัวฟิวชั่น หลงหลงอยู่แล้วนะอันนี้ อันนี้ก็อ่ะมันตีไปปุ๊บนะครับโจมตีปกติก่อนหนึ่งครั้ง ปีตรงเนี่ยเวลาออกไปสับมันก็จะเป็นการทำ damage เพิ่มเติมนะครับ เราก็มีหน้าที่แค่ตีตีไปเรื่อยๆส่วนแขนฟิวชั่นของน้องเซียวๆมันก็ทำหน้าที่ของมันไปได้ตลอดเรื่อยๆเช่นเดียวกัน อ่าปุ๊บปุ๊บ ตีไปครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแต่เหมือนเมื่อกี้จะเห็นว่ามันตีไปแล้วปะ ถ้าจารย์จำไม่ผิดนะครับ turn ของออสการ์น่าจะผ่านไปแล้วแล้วก็ auto ไปเลยครับ มันจะมีช่วงช้าๆหน่อยนะครับคือตัวออสการ์เนี่ยเรื่องของ speed เนี่ย มันมันมันเป็นที่แบบไม่ควรช้าเกินไปแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ควรไวเกินไป อันนี้ skill ฟรีเพิ่มเติมให้ตีธรรมดาเพิ่มเติมตีปกติครับ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเติบโตแค่ไหนจาก damage ล่าสุดที่เราทำไว้นะครับ แปดแสนสอง นะครับที่ บี พี สาม เนาะที่ตัวไม่มีฟิวชั่นไม่มีแขนเลย แปดแสนเก้าหมื่น โดยประมาณนะครับกับมีแขนธรรมดาส่วนแขนฟิวชั่นจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนี่แหละ คิดว่าน่าจะแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะครับเพราะว่า มันระเบิดได้เรื่อยๆแล้วแบบ เราตีระเบิดระเบ้อแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมที่จะต้องตีปกติน้องเซียวๆไว้บ้างในในบาง turn นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ถึง turn ของศัตรูเนี่ยได้เล่นนะครับเราให้ตีปกติเซียวๆหนึ่งครั้ง ในตอนที่ซาลาเปาไม่ใช่ห้าลูกเพื่อเป็นการทำให้ debuff การตีปกติน้องเซียวๆทำให้รับ damage สูงขึ้นเนี่ยยังคงอยู่ไว้ตลอด นะครับประมาณนี้ ตีปกติปุ๊บปุ๊บ อืม damage ดู ดูแบบเขาเรียกว่านะ อ่ะตีปกติหนึ่งครั้งแล้วก็ auto ไปเลยครับ ในตอนนี้เราสเปาสี่ลูกแล้วนะครับเราก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรละ นี่บันทึก damage ขึ้นเรื่อยๆเห็นปะมันจะขึ้นบันทึก damage สีสีเขียวแล้วมันก็จะระเบิดออกมาเลยครับ เป็นการระเบิดที่ง่ายมากๆครับ ไม่มีอะไรที่ ยุ่งยากอะไรเลยนะครับง่ายจริงๆแบบง่ายเลยอ่ะ เรามีแค่หน้าที่กระทืบม่อนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถึงเวลามันก็เนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นละบันทึก damage เนี่ยบันทึก damage ปุ๊บระเบิด แต่เสียดายนะครับเอาจริงๆถ้าทำให้ว้าวนะ กระดูกในอนาคตไม่ว่าจะเป็นของตัวไหนก็ตามแต่ก็คุม จะเป็น อี ห้าหรือว่าใครก็ตาม ถ้าบันทึก damage แล้วยิ่งบันทึกยิ่งยิ่งบันทึกไปเรื่อยๆเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่ามันโคตรของโคตรโหดเลยนะ อันนี้มันคือมันบันทึกแค่ real time ครับ บันทึก real time คือบันทึก damage ในการตีนั้นๆ เอาไว้ เก้า ครั้งและระเบิด ถ้าสมมติว่า เก้า ครั้งแรกก็บันทึกมาเป็นเก้าครั้งสอง เก้าครั้งสองลงเก้าครั้งแรกไปเก้าครั้งสามด้วย โอ้โหอาจารย์ว่า damage นี้เอาไม่อยู่จริงครับ ถ้าในอนาคตมีกระดูกแบบนี้ขึ้นมานะ บอกได้เลยว่ามันจะเป็นยิ่งกว่าคำว่าโคตระแหวนต้นไม้เออ คิดว่าอนาคตอาจจะมีนะ เอออาจจะคิดก็ได้ครับในเรื่องของตัว รูปแบบนี้ ทีมนี้ก็อย่างบอกว่ามันได้ง่ายๆครับ เราไม่ยุ่งยากอะไรเลย combo คอมจอยธรรมดานะครับ อย่าลืมนะ น้องเสียวอู่ให้โจมตีปกติไปก่อนจนกว่าในรอบกายแท้ฟรีของเซียนต้าหลิวจะจบลงนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะเสียกายแท้เสียอู่ไปนะ ต้องระวังหน่อย อันนี้คือ วิธีการที่จะเล่นนะครับนั่นแหละแต่ละคนก็จะมี วิธีการ mechanic หรือว่าเทคนิคการเล่นของแต่ละคนนะครับ แตกต่างกันการอิงกับทีมเดิมที่เคยมาจับเอาไว้จะได้ คงแบบเดิมๆเอาไว้นั่นเอง เดี๋ยวเราโจมตีเตรียมโจมตีปกติครับ เตรียมเตรียมโจมตีปกติไว้นะครับ เพราะว่า เผื่อในกรณี ไม่ทันขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวเผื่อระเบิดไม่ทันครับ ที่ผ่านละทันไหมละ สาม สองหนึ่งโอ้โหพอดีเป๊ะๆครับ พอดีเกิน damage ที่ได้นะครับเป็น สองพันหนึ่งร้อย ที พี สาม ครับ โอ้แรงขึ้นแบบ เยอะมากๆนะครับแรงขึ้นเยอะมากๆเลย เหมาะกับการเล่นในทุกๆตัวด้วยนะครับเราสามารถเล่นแบบนี้ได้ทุกๆตัวเลย ถ้าจำไม่ผิด B แล้วไป B แล้วไป T ป่ะ จารย์เองก็จำไม่ค่อยได้นะครับใช่ไหม ถ้าเป็น B แล้วไป T กันก็แปลว่า ถ้านับ แบบนี้เราแรงเพิ่มจากเดิมประมาณสองเท่าเพราะว่าอันอันเก่ามันเกือบเกือบเกือบถึงหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ที พี สาม เกือบเลยเพราะว่าตอนนั้นมันได้ แปดแสน กว่า แปดแสนเก้า เก้าแสน ก็แรงกว่าประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าให้ตีกลมๆแบบตีแบบกลมๆแบบฉบับจานนะจำว่าประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ชิ้นนี้แม่งโคตรคุ้ม อยากได้ เดี๋ยวเรามาลอง super damage กับทางด้านของตัวละครที่เป็นเขาเรียกว่า จุดตีของสาย สายเรานะครับก็คือสายโจมตีเดี่ยวเนี่ยจะตีปีปีตรงได้ดีเพราะว่ามันจะมีมอนด้านข้างเนี่ยมาตายให้เราเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะรีด damage ไปได้สักเท่าไหร่ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ จริงๆโคตรน่าได้จริงๆนะมันเหมือนเป็นแหวนมังกรมินิจริงๆนะครับแต่ว่าขอเป็นโอกาสหน้าแล้วกัน เออโอกาสนี้เรามาไปไม่ถึงนะครับการันตี การันตีมันไม่ได้สูงขนาดแบบขนาดนั้นนะแต่ว่าในมุมมองจารรู้สึกว่า ระยะเวลามันน้อยครับ เออระยะเวลามันน้อยครับมันสามวันมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ทันจริงๆไม่เป็นไร วันนี้ไม่ได้วันหน้าแล้วกัน แล้วก็ เล่นไปก่อนนะครับมา โอเคครับ การเล่นของตัวทีมจานเนาะจานก็อธิบายในตอนเล่นสายปีกไปแล้วนะครับก็เหมือนเดิม จริงๆการเล่นกับทีมที่เป็นอ่า meta ล่าสุดนะครับที่เป็นออสการ์เนี่ย ไม่มีอะไรยุ่งยากส่วนความแรงที่แตกต่างกับตัวมังกรขาวก็อย่างที่ว่าเลยมันคือ crit rate ถ้าจะเล่นให้ตัวน้องได้ ได้ดิบได้ดีนะครับก็ต้อง crit rate หนักๆแน่นๆหน่อยในการเล่นนะครับ อ่ะที่เหลือก็ auto รอ skill อย่างเดียวครับระเบิดได้เรื่อยครับ ช่วงทำ damage เราก็เป็นช่วง ระเบิด ภูเขาเผากระท่อม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับที่จารจะตีปกติน้อง เสี่ยงๆในกรณีที่ถึง turn ของม่อนแล้วนะครับแล้วซาลาเปาไม่เต็มห้าลูกครั้งหนึ่งก่อนแล้วค่อย skill ต่อเนื่องนะครับ อู้ damage อยู่ที่ สองแสน บี พี สาม มีผิดผิดจังหวะบ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้เนี่ยขนาดเรายังไม่มีฉายาตรงตัวนะจริงๆเนี่ย ฉายาที่เราอยากได้จริงๆคือ ฉายาของเสี่ยวอู่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นฉายาเสี่ยวอู่เองเนี่ยเราจะได้ damage last damage อัปเกรดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับฉายาที่เป็นของตัวละครตัวนั้นนะแต่ว่าของตัวคุณพัฒน์เนี่ยเขายังไม่มีเขามีแต่เซียนหกปีกนะครับมีหกปีกมีถังห้าวมีพยัคฆ์โลกันนะครับถ้ามีฉายาตรงตัวอีกเนี่ย damage มันจะได้เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเยอะนะครับฉายาเนี่ยจำเป็นแล้วก็มีผลมากๆอันนี้จารย์ใช้เป็นโจมตีว่องไวใช้ skill วิญญาณแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับ อัปเกรด damage ท้ายสุดจากการใช้ skill ใน turn ของตัวเองนะครับเนี่ยโจมตีเดี่ยวก็คือทักษะของตัวน้องเสี่ยวอูเองนะครับแล้วก็เป็นฉายาที่เขาแจกฟรีนะครับ อากาศอ่า skill แรงขึ้นนะครับอัปเกรด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัปเกรดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นของฟรีที่ดีมากๆนะครับเป็นของฟรีที่โคตรโหดโคตรดีอย่าลืมใครยังทำ quest ไม่ครบนะครับอย่าลืมไปทำทำให้มันครบของดีมากๆ
我穿梭在无数
เป็นไงบ้างครับสำหรับการลองมา test ดูนะครับอันนี้บอกเลยว่า โอ้โห เป็นอะไรที่ชอบมากๆนะครับเนื่องด้วยจากหลายๆคนอาจถามว่าทำไมไม่ลอง test ในการตีค้อนนะครับหลักๆแล้วจะพันพามาดูเปอร์เซ็นต์การเล่นการตีเนื่องจากตอนที่ test ในช่วง stream เนี่ยจารเล่นเป็นตัวทีมเสี่ยวอู่ทีมนี้เอาไว้ครับจารปรับทีมนี้แล้วเล่นเอาไว้ก็เลยแบบขอเล่นทีมแบบดั้งเดิมที่เอาไว้เล่นไว้สักหน่อยนะครับแต่ว่าตอนท้ายเมื่อกี้จารก็เลยแถมการเล่นแบบตีด้วยสายปีกหน่อยว่ามันเป็นยังไงแล้วในปัจจุบันเรียกได้ว่า damage เดี๋ยวนี้นี่ ไปกันไกลจริงๆครับอืม damage เดี๋ยวนี้ไปกันไกลมากๆจริงๆนะ เรียกได้ว่าเอาไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆก็สำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ